ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้อง นะครับ กับเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อกับเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับรัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเป็นครั้งแรกงวดแรกเทื่อแรก ของปี68พี่น้องนะครับ คลิปแรกครั้งแรกของปี68พี่น้องนะครับเจ๊อ้อยสินำเสนอพี่เสนอน้องฝากพี่ ฝากน้องตัวใดพี่น้องเดี๋ยวได้เบิ่งกันแน่นอนนะครับ พ่อใจดีสิเก็บสถิติการออกการเข้าการผิด ของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เก็บไว้ให้เบิ่งเบิดพี่น้องว่าเข้างวดใดออกงวดใดหลุดงวดใด ติดจักงวดเข่าจักงวดหลุดจักงวดพี่น้อง ได้เห็นกันแน่นอนเพราะพ่อใจดีสิเก็บไว้ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปแรกนี้ไป พี่น้องนะครับคลิปแรกนี้ไปเลย เก็บไว้เป็นหลักฐาน เนาะพ่อใจดีก็จะได้เบิ่งย้อนหลังพร้อม มาตัวใดเข้าตัวใดออกตัวใดตัวใดเที่ยวดูเข้าดูไปดูมันจะได้เบิ่งกันพี่น้องนะครับมันจะได้พิจารณาเสียให้มัน เนียบที่สุด ให้มันหลุดหน่อยที่สุดพี่น้อง เสียเพื่อพี่เพื่อน้องปีหนึ่งเต็มๆนะครับเริ่มต้นแต่วันที่2ไปนะครับบ่ว่าไทยบ่ว่าลาว พ่อใจดีสิพิจารณา ให้พี่น้องเสียใจหน่อยที่สุดพี่น้องให้ไว้ใจพ่อใจดีให้เชื่อใจพ่อใจดี นะครับ ให้ความมั่นใจพ่อใจดีเด้อนะครับพ่อใจดีสิให้หลุดหน่อยที่สุดพี่น้องนะครับ เอาแบบแข็งโป๊กแข็งโป๊กแข็งโป๊กให้พี่ให้น้องเลยนะครับ หลุดยากนะพี่น้องสิเอาแบบให้หลุดยากได้ล่ะ นะครับ สิเฮ็ดสถิติไหมพี่น้อง เอาพี่น้องวันที่2มกราคมของรัฐบาลไทยพี่น้อง กับเจ๊อ้อยเด้อวันที่2คลิปแรกนะครับ คลิปแรกครั้งแรกเทือนแรกงวดแรก นะครับ2มกราคม มค. 2568นะครับ2568พี่น้อง2568พี่น้องนะครับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยพี่น้อง เขาหรือหลุดงวดแรกไผสิไปก่อนพี่น้อง นะครับใครจะไปก่อนใครจะเข้าวินก่อน7สำนัก7อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะไผสิเข้าวินก่อนงวดแรกครั้งแรกพี่น้องนะครับ7สำนัก7อาจารย์นะครับเนาะ จะได้รู้กันไผจะเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นยาวกันไปก่อนพี่น้องนะครับ เข้าวินก่อนจะเป็นกี่อาจารย์ นะครับให้พี่น้องพิจารณาพี่น้องจะได้เชื่อมั่น ติดตามกันนะครับ รัฐบาลไทยเจอ้อยพี่น้องนะครับเพิ่นสิวิ่งบนวิ่งล่างเดี๋ยวได้เบิ่งกัน วิ่ง แต่ว่าลาวก็ยังบ่รู้พี่น้องว่าสิออกหรือบ่ออกเนาะ นะครับเดี๋ยวทาง อันนั้นเพิ่นส่งมาแจ้งข่าวมาเนาะ เดี๋ยวพอจะสิแจ้งข่าวอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ออกหรือบ่ออกเนาะสงสัยสิบ่ออกพุ่นละหลายพี่น้องมันเป็นปีใหม่ไหม นะครับมันไปตรงกับวันปีใหม่พอดีไหมพี่น้องนะครับเขาจะหยุดกันเนาะ เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างรัฐบาลไทยพี่น้องถ้าผู้ใดเป็น FC เจ๊อ้อยนะครับ ให้ พี่น้องพิจารณาเด้อคิดเอางวดเล่า รัฐบาลไล่ไทยเราก็เข้ามาอยู่นะพี่น้องนะครับ วิ่ง 5 กับ 8พี่น้องนะครับรัฐบาลไทยเรากับพอได้อยู่พี่น้องปีนี้เป็นงวดแรก ครั้งแรกจะเป็นยังไงของเจ๊อ้อยเด้อให้พี่น้อง พิจารณาเอานะครับ นี่คือ นะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับผู้ใด FC เล่า ไว้ใจเล่า ติดตามเล่า มั่นใจเล่า จัดไปนะครับนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยนะครับกับรัฐบาลไทย พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันเด้อแนวทางมีเข่ามีหลุดใดพี่น้องไม่มีใครทราบได้รู้ได้อันนี้แค่เป็นสูตรล่ำเรียนมาพี่น้องนะครับสูตรใดเก่งเพิ่นก็เอาใส่สูตรใดบ่เก่งก็ถอดทิ้งไปมันมีหลายสูตรพี่น้องนะครับมีหลายสูตรเนาะที่สิเอามาให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งกันนะครับมีหลายสูตร จับคู่มาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องสวยบ่งามบ่เนาะ5 0 5 1พี่น้อง 5 7 5 9นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอาได้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดถ้าผู้ใดยังบ่มีคู่มีคิงอยากเอาของเจ๊อ้อยไปจับคู่กันไปประกบกัน เอาไปได้พี่น้องเอาไปประกบกันเลยขอให้พี่น้องมีความสุขพ่อใจดีก็มีความสุขทุกวันนี้ทำเพื่อ FC ทุกคนครับผม มาเบิ่งชุดที่2ของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับชุดที่2ของเจ๊อ้อยเด้อนะครับ8 0 8 1 8 5 8 9นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องพี่น้องมักกะจัดขัดกะพันไม่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นแหละพี่น้องที่พี่น้องสิพิจารณามักกะจัดขัดกะพานเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิขัดก่อนสิพานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทุกสำนักเด้อพี่น้องเด้อนะครับกดไม่เหนื่อยกดไม่เมื่อยกดไม่เสียหายกดไม่เสียตังค์ ขอความกรุณาพี่น้อง FC ให้ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตาม7สำนัก7อาจารย์กันเยอะๆพี่น้องเอาพี่น้องวันที่2มกราคมคลิปแรกครั้งแรกงวดแรกของเจ๊อ้อยพี่น้องวิ่งบนล่างรัฐบาลไทย5กับ8พี่น้องจับคู่50 51 57 59 80 81 85 89พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานได้พี่น้องเอาแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยกันหลายๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ